สบายดีทุกคนจากประเทศ อังกฤษ คลิปวิดีโอนี้มื้อนี้พ่อใหญ่เลาก็มาฮับเอาผลกวดที่เลาไปฮักษาอยู่โฮงหมอหรือว่าอยู่โฮงพยาบาลของประเทศ อังกฤษเนาะ เทื่อผลกวดสิออก จนว่าเอมี่นะลืมหลังไปแล้วทุกคน ประมาณ 3 เกือบ 4 อาทิตย์ที่แล้วพู้นล่ะ จนว่าตอนนี้พ่อใหญ่เลาก็หายกลับมาเป็นปกติแล้วหั้นนะ แต่ว่าเฮาก็มาฮับเอาผลกวดเนาะ เก็บไว้แบบว่าเป็นประวัติในภายภาคหน้าหั้นนะทุกคน มื้อนี้พ่อใหญ่เลาก็เลยเอาเอมี่แบบว่าติดรถมานำทุกคน เลาว่าไปเอมี่ ต่างแบบว่าไปหาย่างเลาะเล่น ขับรถเล่นไปหั้นนะทุกคน นั่นล่ะ หลังจากที่ฮับผลกวดเสร็จแล้วเนาะ เฮาก็พากันขับรถมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ทุกคน ขับไปแบบบ่มีจุดเป้าหมายหั้นนะ ก็เลยมาเห็นเมืองนี้ แต่ว่าเอมี่ก็บ่จื่อแล้วว่าแบบชื่อเมืองอิหยังทุกคน ก็เลยพากันจอดแป๊บหนึ่ง แล้วก็พากันย่างเลาะเล่นเนาะ เห็นบรรยากาศมันก็ดีหั้นนะทุกคน นั่นละ ย่างเข้ามาข้างในแถวนี้ก็สิเป็นบริเวณโบสถ์หั้นนะทุกคน ก็เป็นโบสถ์แบบว่าเก่าๆ เด้ทุกคน เบิ่งแหม ตึกอ้อมแอ้มแถวนี้ก็สิเก่าไปแบบนี้เลยหั้นนะทุกคน ก็ย่างเลาะไปเนาะ แต่ว่าโบสถ์ส่วนหลายอยู่ต่างประเทศนะ บางบ่อนหั้นนะ มันก็มีแบบว่าอันสุสานที่เพิ่นแบบว่าฝังศพไปนำหั้นนะทุกคน แต่ว่าย่างไปมันก็เป็นตาย่างดอก มันก็บ่เป็นตาย้านเด้ทุกคน กะเบิ่งแล้วก็คือป่าช้าบ้านเฮาหั้นนะทุกคน แต่ว่าก็ย่างเลาะเล่นไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละ โอ้ย พ่อใหญ่เอ้ย พาเมียออกมาทั้งทีก็ได้เนาะ ก็มาย่างเลาะอยู่นี่ก็บ่ไปทางใดเด้ทุกคน อ้อมแอ้มอยู่แต่แถวนี้ล่ะ โอ้ย โรแมนติกคักเนาะ พ่อใหญ่เอ้ย จับมือกันไปแล้วก็อ้อมแอ้มก็เป็น <laughs> บ่อนที่เพิ่นฝังศพไปหั้นนะทุกคน แต่ว่ามันก็งามดอก คนก็มาย่างเล่นเป็นปกติเด้ เพิ่นก็ปลูกดอกมงดอกไม้อิหยังไปหั้นนะทุกคน ก็บรรยากาศก็ดีเนาะ หั้นละ ออกจากโบสถ์มาแล้ว วันนี้ก็อยู่ใกล้ๆ กันหั้นละทุกคน ก็เลยออกมาในโซนนี้เนาะ แต่ว่าก็งามงามเด้ทุกคน แถวนี้มันก็สิเป็นแบบว่า โอ้ย เพิ่นปลูกดอกมงดอกไม้เนาะ ช่วงนี้มันก็เข้าช่วงแบบว่าสปริงหั้นนะทุกคน เป็นตาสะออน ตาสะออนเด้ทุกคน คันบรรยากาศดีแบบนี้ก็ได้ คนก็ออกมาหาย่างเลาะเล่นแล้วก็มาอาบแดดไปเนาะ แนมไปทางใดก็เขียวแบบชอุ่มหั้นนะทุกคน แต่ว่าเอมี่ก็บ่ฮู้อีหลีเด้ว่าแถวนี้มันคืออิหยังหั้นนะทุกคน แต่ว่าเป็นกำแพงเอย เป็นโบสถ์เอย อิหยังก็สิมีแบบเก่าๆ ไปแบบนี้ล่ะทุกคน เป็นตาย่างอยู่ เว้าแล้วแล้วก็ได้